คือ มันเราพลาดนะคะแล้วนิ้วมันบิดอ่ะ โอ้ปวดมากเลยปวดชนิดแบบ คือนิ้วมันเหมือนกับขาพลิกกันเนาะเหมือนนิ้วพลิกอ่ะ แล้วก็เลยเมื่อวานนี้จำได้ว่าอันนี้มันคลายกล้ามเนื้อไง กินไป2 วัน วันที่3ตื่นมา ก็เอ้าทำไมนิ้วเราไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย เนี่ยแล้วจากอาการซนมันหายไปเลยตอนนี้มันหายเหลือเชื่อไงว่ามันเป็นนิ้วซ้น สุดยอดมากค่ะตัวนี้นะคะ
ขับรถเป็นไงคะขับรถ
ขับรถก็สบายนะคะ
อะไรคะเก็บไว้เลยค่ะเก็บไว้เลยค่ะเก็บไว้ค่ะเก็บไว้มันจะปนกันกับของขายเดี๋ยว
ถ้ากินแรกๆนะเวลาเราขับรถนะมันจะง่วงตัวนี้นะคะถ้ายังไม่เคยกินอ่ะขับรถนี่แรกๆเหมือนร่างกายเราต้องการพักเนาะมันก็ง่วงแต่ถ้า ได้กินไปแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะหายง่วงพอขับรถแล้วสบายเลยค่ะขับได้
ตั้งแต่เหนือขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นน่านขึ้นเชียงใหม่เชียงราย
ตั้งแต่ ขึ้นเหนือ ไปตั้งแต่ เพชรบูรณ์น่านเนาะเชียงรายเชียงใหม่ กลับมาหนองคาย ยาวเลยวันนั้น
ค่ะขับรถได้ตลอด
สบายสบายค่ะได้ตลอดเลยนะคะตอนนี้สุดยอดมาก
อึด
อ่า
อึดอึด
มันอึดมากขึ้นแน่
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงจากผู้ที่ใช้จริงทั้งสองสาวมีโอกาส